สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องครับบัดนี้นอนตื่นว่างั้นโอ้ยนอนเงียบนึงพี่น้องนะครับปวดหัวตุบๆกินยาอ่านอิหยังล่ะยาทำใจซองหนึงว่างั้นนะครับเนี่ยล่ะนอนอยู่นี่ล่ะว่างั้นนะครับพี่น้องหลังเวทีนะครับอากาศเย็นตุ่มผ้าห่มนอนเอานะครับเอ้าโบโบแม่โบแม่โบเอารถใส่รถจอดใส่บ่บ่ได้เอาเข้ามาพี่บ่ฮะเอารถมาได้อยู่บ่เอามาดิมาต่อกันยามมื้อแลงถ้าอาบน้ำกันก่อนพี่น้องครับโอ้ยตอนได้อาบน้ำอยู่เอ้าพากันเฝ้าอีหยังคือบ่อาบน้ำนั่นพ่อใหญ่ใจ
เป็นย่ามครับผม
นี่แม่
ฮะ
นี่แม่
ผมไปง่อยบุญเตี๋ย
นี่แม่ไปง่อยงาไหมแม่อาบได้เด้เนี่ยเนี่ยน้ำหนองบางไงนึง
เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ช็อตหลังซะ
พูดทั้งหลังคนก็ได้หมดขั้นอัปรสน้ำนี่ครับบรรยากาศเก่าๆกลับขึ้นมาแล้วไปล่ำบ้านไหนก็ถาอาบน้ำกันยังสิล่ะสมัยตะกี้กลับมาแล้วบรรยากาศนั้นกลับมาแล้วในห้องน้ำมีอยู่สองห้องถ้าปุ่นก็มีโมเมนต์สิพ่อถ้าปุ่นก็มีพ่อ
โอ้ทั้งคนยังจังก็ทั้งมีอีก
บ่คนหลายกว่า
คนหลายกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วทากันต่อไป
ผู้สาตั้งขาโซกันแตกแซ่ๆอยู่ทั้ง
โอ้ยจานเหลี่ยมก็ทาจานมีแต่คนทาทาอาบน้ำน้ำกัน
แง่นครับ
อืม
แต่ว่าหาผู้ที่อาบน้ำก็บ่มีหรอกวะ
โอ้ยอาบผู้เดียวสละพ่อเอ้ย
นี่ก็ว่าจะอาบน้ำน้ำกันสันดอกวะ
อาบน้ำน้ำกันหลายๆคนเอารัตนารัตนาอาบน้ำแล้วบ่โอ้ยบ่อาบบ่ไปยังดอกอาบกับบ่ขาวดอก <laughs> โอ้รถบัสอยู่ทางนี้ตัวนี้รถบัสอยู่ทางนี้ตัวนี้นี่บ่น่ะต่อดากกันสนั่นแล้วรถบัสก็ดี
นอนอยู่บ่ติ
ฮะได้งีบเดียวใครอยู่ยังหลับอยู่ปวดหัวเว้ย
เอาไปทีละงีบ
แม่นโอ้ปวดจมูกอ่ะมากับไผมากับสร้างติมากับรถไอ้กาแฟอืม
บ่ายสามพอดีพอดี
ถามน้ำในต่อคิวถามน้ำได้บ่นะโอ้แม่สวัสดีครับป๊าดสำบายดีบ่เห็นหน้าจังเทื่อครับแม่
เป็นจังไดลูกบ่เห็นจักเที่ย โควิดเนาะลูกเนาะ
นอนเฮาก็ตื่น ครับแม่นี่แหละหัวตะมาหาโง่มาหากันนี่ล่ะครับผม
เอ อ มาแต่ก่อนเปิดวงพุ่นติ
แม่นครับแม่มาเล่นมาหยังนำกันอยู่นี่ล่ะนะครับ
แต่ตะกี้บ่เห็นหน้า
จ้า
แม่ถามมา
แม่มาสองคันแม่นบ่รถบัสแม่โอ้ครับผมนี่ครับคุณแม่รถบัสนะครับนี่นะครับ
แม่นค่ะ จ้า
เจอกันอีกแล้วนะครับถ้าอาบน้ำพี่น้องครับบรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกแล้วถ้าอาบน้ำ
มาหากันแน่แม่เนาะ
ครับแม่
จ้า
<laughs> ไปกินข้าวแรงแล้วบ่เฮาจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับทีมงานน้องๆแดนเซอร์ก็กำลังรออาบน้ำนะครับน้องๆแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีรออาบน้ำกันอยู่นะครับบ่าวเอกก็ทาอาบน้ำคือกันจักสิเจ้าไหนละบ่าวเอกก็ดีขี้โกงขี้ข้างอยู่นี่คือกันละ รถผู้ใดกันนี่ โอ้รถลุงตู่ป่ะนี่โอ้รถลุงตู่ เขามาได้ตัวรถนี่เนาะ สมมติว่า ขับแม่นเขาออกเขาออกนี่ได้ป่ะนี่สิมายางมาเบิ่งหม่องออกซำเลย เพราะว่ามื้ออื่น
บ่ได้เด้
จานเปียกว่าขันเมื่อให้เมื่อนำในเด้อเพิ่นว่าอั่นไปงานศพพ่อเฒ่าเพิ่นซั่นเด้ นี่เด้ปองนี่เด้ออกได้บ่นี่ เฮ้อปองนี่ก็ออกบ่ได้คือกัน มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็สิเอารถออกไปเก็บอันเวทีอยู่ติ รถหกล้อแหมเพิ่นก็สิออกไปเก็บเวทีอยู่ดอกเนาะ เว้าถึงว่า เออ โอ้สวัสดีครับปาดบ่ได้พ้อกันโดนสบายดีคือเก่า ครับผม ปาดปาดปาด มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีมงานเฮารถบัส รถผู้ใดนายจอดอยู่นี่คือหลายคันแท้ โอ้เอามาจอดพี่เบิดตัวนี้นี่แมวโบเอารถมาจอดพี่แมวโบก็ดี แต่ขนของก็ไปเอาเนาะ มาค่ำจังซี่แหล้ว ไอ้ก็ไอ้ก็คิดว่าสิมาค่ำคือกันล่ะ
เขาเจ้าฝากชุดมาเนี่ยผู้บีครับผู้บีครับพ่อ
โอ้ เออเออเออก็เลยได้เอา
เลยได้แวะไปเอาชุดผ่าน
โอ้เขาเจ้าฝากชุดมาให้นักร้องนำกัน โอ้
เขาเป็นผู้เสียสละ
อ๋อดีมากดีมาก
หมู่เขาเจ้ามาก่อนเขาเจ้าบ่ได้เลยไปเอาชุดอันนี้ก็เลยไปโค้งไปเอาชุดต้องกันแล้วจังมาก
อ๋อ ดีมากดีมากดีมาก
เลยได้ชุด ได้รถ
ทีมงานเราถ่าอาบน้ำมาจากพี่เหรอมาพี่บ่อาบพี่บ่ พี่บ่มาอาบน้ำลง มาอาบพี่บ่หรืออาบใส่
ขายอยู่หันหลับไป
โอ้ทายอยู่บนละสิ
น้ำมันไหลบ่
ไหลอยู่ครับ
อาบน้ำเลยรถน้ำกับน้ำประปาล่ะ
นั่นรถน้ำก็อาบได้ได้พ่อใหญ่ใจ รถ
ที่อาบก็สิถอยมาให้นี้
เพ่เพ่เพ่พอสิถอยมาพี่พ่อใหญ่ใจพอสิถอยมานี่อาบบ่ เออเออเอาเอาบ่ได้ละอาบน้ำกันแต่ผมก็สิอาบน้ำได้พอ นะครับคันว่ารถน้ำนี่คือคือรถน้ำประปาเนาะพ่อเนาะ
เจ้ามาคืออันเอียงก็อัน
ผู้ใดผู้ใดเอาผู้ใดเอา
อัน
เอา เอาเอา
ทิศทิศทิศสมปอง
ว้ายบ่ทันมาบ่ทันมาเพิ่นสิมาวันที่สามตัวพ่อครับผม
จันลอยจันลอย
ครับครับสวัสดีครับผม สิถอยมาให้บ่รถนั่น
เอาบ่ล่ะ
เอาเอาเอาอาจารย์ใจมาพี่เด้อน้ำนั่นเด้อเดี๋ยวเพิ่นถอยมาเด้อ
เนี่ยสิถอยมาให้นี้
โอเคครับพ่อ เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นถอยมาพี่ครับ รถเทศบาลเพิ่นเลยนะครับรถไอ้องค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นนะครับรถใส่น้ำ บริการหมอลำเพิ่นว่าเอามาจอดให้อาบเลยเพิ่นว่านะครับนี่ นะครับถอยมาแล้วพอดีแล้วได้มองอาบน้ำแล้วบัดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิถอยรถมาให้อาบน้ำเลยบัดนี้ แก้วเลย
ผู้ใดจะเอาไปซอยข่อยบัดนี้ชุด
จักสุดจักคนเนี่ยมันก็หลายแต่ป้าดพุ่นน่ะ
ไม่นักร้องก็สิบ่แม่นเบิดทุกคนพุ่นติอยู่ในนี่
อืม เต็มท้ายรถเลยเพิ่นเพิ่นเอาให้บ่หรือจังได
เศร้า
อ๋อเซา
บัดนี้เศร้าเลยแต่ว่าเศร้าแล้วไปเอาเองบ่ได้ก็เลยให้ข่อยไปเอา
อ๋อก็เลยแล่นไปเอาว่าซั่นเถาะ เอามาเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่หมู่นำ ดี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  เนี่ยนะแก้วแก้วแก้ว เอาผู้ใดสักขนขนสุดไปวันผู้ใดสั่น
เดี๋ยวไปครับ อันแดนเซอร์เฮานี่ล่ะเขาเจ้าขอคนซอยไป
อ๋อ อ๋อ นั่นเบิดพอดีตัวนี้ นี่เด้พารถน้ำมาแล้วไปท่านได้อาบน้ำมาเด้อมาเด้อบัด
เดี๋ยวเขาจอดว่าเอาอีก
เอ้ยเพิ่นมาเองก็ได้ไปบอกเพิ่นโทรโทรบอกเพิ่นก็ได้ตัวทักไปในไลน์กลุ่มก็ได้
บ่จักชุดผู้ใดบ่จักแม่เราผู้นี้ก็ว่าของคนนั้นคนนั้นคนนี้แต่ว่าลืมแล้ว
อ๋อก็บอกว่าใครที่ใส่ชุด
มันหลายคน
อ่านักร้องมาเอาเด้อว่าสันตัวรถมาฮอดแล้วครับว่าตัว
ขายโดนนี่เดี๋ยวได้ให้เขาเจ้าคนไปไปไว้เต็นใหญ่ทีเดียวโลด
โอเคโอเคโอเคเอางมลงก่อนเนี่ยรถน้ำมาแล้วบัดนี้ พอ มาไปสิอาบน้ำบัดนี้โอ้ยคักหลาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยเพิ่นเอามาบริการเลยครับพี่น้อง เพราะว่าห้องน้ำอยู่นี่มีสองฝั่งพุ่นก็มีสองเพิ่นก็เลยเอารถมาให้บริการอาบน้ำกันเลยบาดนี้ โอ้ยคักหลายคักหลาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมจานร้อย
สุดยอดสุดยอดบาดนี้ เอาถังมาห้องอาบเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วสิบอกเพิ่นดอกสิบอกกัน
พอได้อาบนี่นะ
พ่ได้อาบ เอาไอ้สิบ่จืนเพิ่นติพ่อ
บ่เป็นหยังครับ
ไม่หาใหม่มาห้องอาบซะแล้วแนวนี่
เออ
ขี้ตมเต็มเลยแหละบัดนี้
ครับผม
ครับ
นี่ที่เอาไปมองไหน
มองยาโอ้ค่ารถเบิดเนาะพ่อเนาะทั้งนั้นก็ดี มันค่ารถเบิด
คือคันมีอันถังมาอันเปิดไฟนะ ก็ได้
รายการอยู่เนาะ
น้ำประปาล่ะไอ้ดี
ครับครับผม
ครับผม
แล้วสิฮะ
ที่จริงผมว่าที่เอาไปจอดพูน
มันเข้าบ่ได้ที่บัดนี้
ไปจอดไว้หลังไว้
ครับ
ให้พวกเจ้าได้อาบกันได้บัดนี้
ครับครับ
ห้องน้ำมันบ่พอกันอยู่แล้วล่ะ
อ๋อครับผมครับผม
ครับผม
ในไลน์เพิ่นว่าอาบอีกก็ได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวผมกระจาย
ครับผมเปิดตรงเปิดนี่เลยเด้อ
ครับ
เปิดยังที่มันก็
อ๋อดันไปพูดเลยโอ้ครับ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 ผมครับผม ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวสิบอกเพิ่น
ครับผม
อ๋อพระเอกวิทย์เพิ่งมาเลยพระเอกวิทย์
โอ้พระเอกเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพระเอกวิทย์พระเอกวิทย์ พอรถน้ำไม่ให้จอดอาบสนอก
ไอ้เจ้าเข้าไปทางไหนทางคุณ
นี่ละยางไปนี่ละแต่จอดไปเรียงกันอยู่ในรถนี่ แม่นแม่น เข้าไปเบิ่งซะก่อนตี
สาร ไอ้หมูที่ตากแห้งเดียว
พูนมองอาบน้ำเฮามีแล้วได้แม่
ไหน
รถน้ำเพิ่นขี่มาจอดให้แล้วเพิ่นว่าอาบเลยเพิ่นว่า
ตี
ครับแม่นี่นี่รถน้ำนี่ เพิ่นว่าหาแนวมาห้องอาบเลยเพิ่นว่าหาแม่ไปลูกลูกสิพาไปเบิ่ง มองอาบน้ำอยู่นี่ใกล้ๆนี่จะได้ทีมงานเฮาผู้ใดท่านอาบมานี่ก็ได้ นะครับ ห้องมาอาบห้องมาอาบปลาหญ้าพี่ก็ได้แม่นั่นรถน้ำจอดอยู่นะแม่นั่น นั่นครับเพิ่นถอยมาแล้วนั่น นะครับ
มันยกไปทางไหนอยู่ดอก
ครับผม ผู้ใดผู้ใดผู้ใดอยากอาบน้ำรถถังมันเมื่อแล้วรถถังคนว่าให้แล้ว รถอาบน้ำแล้ว
ซุมนี่อาบแล้วเนาะ
จ้าอาบแล้วก็บ่เป็นหยังบ่ถือว่าผู้บ่ทันอาบ บ่ถึงว่าคนไม่ทันอาบนะมาอาบเลย ห้องน้ำอะไรบึ้นๆแต่คนมันเยอะ มันก็เลยต่อคิวกันสิเนี่ย
น้องสานี่ดิ
โอ้น้อง <laughs> บอกว่ายังใจแล้วมันโอ้ยเราวะเป็นแต่มีบอกหอยขั้นในไป
โอ้ยทูสบู่แล้วก็บ่ได้นะ
ครับ เอาไปสนะผมสิไปหาเตรียมเครื่องอาบน้ำกันแล้วผมก็ดี โอเคพี่น้องคลิปนี้ย่ามมาเลี้ยงนะครับเอาซ้ำนี่ก่อนก็แล้วกันนะครับทีมงานเขาก็จะได้อาบน้ำอาบในเตรียมการพูดหลังเวทีอยู่ไกลพี่น้องเพราะท่านนย่างไป นะครับ เบิ่งบรรยากาศหลังเวทีเอานี่ละ นะครับมาหอดครบเบิดแล้วนะครับทีมงานพระเอกนางเอกทีมงานอาจารย์นักดนตรี นะครับ น้องๆแดนเซอร์มาครบหมดแล้วพร้อมที่จะจวดจ้าดเพื่อแรงเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับ